มาถึงคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับผมคู่ชิงของศึกมวยรอบเงินชัยโย 165 ปอนด์ครับและสำหรับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนครับสินเชื่อเงินด่วนมากครับก็ได้เงินไวภายใน 1 ชั่วโมงครับไม่หักไม่ค้ำนะครับผมใครที่สนใจได้เงินตรงนี้นะครับผมก็สแกน QR code ที่อยู่ตรงหน้าจอทุกท่านกันได้เลยครับตอนนี้ครับหรือว่าติดต่อสาขาเงินชัยโยหรือไม่ก็โทรไปที่ 027777333 นะครับผมสำหรับเงินชัยโยนะครับสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับผมเพราะฉะนั้นจัดไปกับเงินชัยโยและเราก็จะจัดไปกับคู่ชิงชนะเลิศในตอนนี้ Ladies and gentlemen, our final fight of the evening is the final of the เงินชัยโย 165-pound tournament between fighters from China and Iran. Let's meet our first here, fighting out of the blue corner. He is 20 years of age, stands 185 centimeters tall, with a fight record of 32 fights, 28 wins. Please put your hands together for Xiu Kaiti Abu Laike from China. แล้วชกท่านแรกครับนักชกจากประเทศจีนเซียวไกเต และต่อไปครับเราพบกับคู่ชิงของเขานักชกจากมุมแดง This fighter is 22 years of age, stands 184 centimeters tall, with a fight record of 27 fights and 23 wins. Please put your hands together for Aya Akbari from Iran. นี่คือนักชกมุมแดงครับจากประเทศอิหร่านอาริยาอักบารี ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่ชิงนี้ครับขอมอบหน้าที่ให้กับคุณบุญเลิศยาพิชา
มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นศึกมวยรอบเงินชโยคู่ชิงชนะเลิศครับ อายะอักบารีจากอิหร่านพบกับเซลไกติอาบูเลเกจากประเทศจีนครับ
เป็น2นักชกที่ผลงานยอดเยี่ยมนะครับจากไฟท์ที่ผ่านมาครับทำให้ทั้งคู่ทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก165 ปอนด์ครับ ไปดูฝั่งมุมแดงก่อนเลยครับโอ้โหเข็มขัดสวยมากครับพี่บอม
ครับ
ต้องเอาไปครองให้ได้ครับทั้งคู่ แต่ว่าต้องมีคนหนึ่งที่ผิดหวังครับ มุมแดงก็คือทางด้านอายาอักบารีครับอายุ 22 ปี จากประเทศอิหร่านครับฟิตซ้อมที่เพชรสมานยิมครับที่จังหวัดชลบุรี สูง 184 เซนติเมตรครับ 27 ครั้งชนะ 23 แพ้ 4 ครั้งนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับ เซียวไกติ อาบูไลเกนะครับอายุ 20 ปีเท่านั้นเองครับแต่สูงถึง 185 เซนติเมตร จากจีนครับ 32 ครั้งชนะ 28 แล้วก็แพ้ 4 ครั้งครับ อายาอักบารีนี่ชนะฟิลิเป้ ดาโลซ่านะครับส่วนเซลไกติ ชนะตักศิลาพาน 26 นะครับทั้งคู่ก็มาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ครับ
ต้องขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับสินเชื่อเงินด่วนมากได้เงินไวใน1ชั่วโมงไม่หักไม่ค้ำสนใจสแกน QR Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับหรือติดต่อสาขาเงินชัยโยใกล้บ้านท่านหรือโทรไปที่ 027777333 เงินชัยโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ แหมน่ารักน่าลุ้นเหลือเกินครับคู่นี้ใครจะได้ครองแชมป์ศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ จะเป็นอิหร่านหรือว่าจะเป็นจีนนะครับ ผ่านมาถึงได้รอบนี้นับว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่ครับ
เซลไกตินี่ซ้อมที่วินเนอร์ boxing คลับนะครับ ส่วนอายาอักบารีอย่างที่บอกครับค่ายมวยเพชรสมานยิมครับ ตอนนี้ยูเซฟบุคาเนนยังอยู่ไหมพี่บอม
น่าจะยังอยู่นะแต่วันนี้ไม่ได้มานะครับวันนี้ส่งทีมงานมาแทน
น่าจะยังอยู่นะ
ทีมงานก็ดูเหมือนว่าก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับนักมวยทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
เต็มมุมแดงนะครับ
มา3 ยกนะครับ รู้ผลครับใครจะคว้า เข็มขัด เส้นงามเส้นนี้ไปครองครับ แชมป์มวยรอบเงินชัยโยทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้แกรีบกลับบ้านหรือเปล่าครับอายะอักบารีครับเดินปรีเข้าหาเลยครับเสี่ยวไกติอย่าตกใจนะครับ เล็งหมัดไว้แน่นเลยครับอาญา โอ้ยจิ้มสายสวยครับเสี่ยวไกติ มีดีที่ความเร็วนะครับนักมวยจีนเอาได้หมัดขวาหมัดหนึ่งครับ ดูครับว่าความเร็วหรือว่าความหนักหน่วงครับ เร็วนี่ก็ต้องเป็นเสี่ยวไกติเลยครับกางเกงน้ำเงินครับความหนักก็เป็นอายะอักบารีครับ
ครับ เซลไกตีนี่แกสไตล์เหมือนคล้ายๆพวกคิก boxing นะ โอ้โหแต่ว่าอักบอรี่ไม่สนครับรัวเป็นชุดเลยครับเอาลูกหนักมาสู้ นี่ครับแข้งขวาสาดไป
โอ้โหหมัดแกนี่เหวี่ยงวืดไปวืดมาครับเอาโดนหมัดซ้ายของเสี่ยวไกติโดนขวาคืนบ้างครับ โอ
ดูฮะ
้
ออกอาวุธกันตลอดเลยครับ แต่ว่ายังแหม่จั่วลมซะส่วนใหญ่ครับ ต้องวัดกันที่ความแม่นยำครับมาแล้วครับวงในตีได้ครับอักบารี่
แม่หน้าแดงๆนี่ไม่ทราบว่าแตกเลยนะครับทางด้านของเสี่ยวไกติครับ ยังดูไม่ชัด ดักหมัดซ้ายดีครับเสี่ยวไกติครับโอ้ยบวกหมัดขวาครับโดนเต็มๆครับเสี่ยวไกติ โอ้ต้องดูดีๆเลยครับ โอ้มาอย่างกับกระทิงเปลี่ยวเลยครับอายาอักบารี
ก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นครับ เพราะว่าเป็นไฟสำคัญครับชิงชนะเลิศครับเอาหน่อยต้องเอาหน่อยครับ ตีเข่า ได้ทีเดียวครับอาจจะไม่ถนัดวงในทั้งคู่ครับ
เอาบวกกันแล้วครับแหมโดนนะครับอายาบารีก็โดนครับเสี่ยวไกติก็โดนต่างคนต่างโดนบวกกันแล้ว อยู่ที่ความทรหดอดทนเลยครับ กอดกันก่อนครับแหมโดนกันไปคนละตุ๊บคนละตับ
ยังเดินต่อครับเซียวไกติ โอ้โหแม่นกว่าครับแม่นกว่าครับมีศอกด้วยครับ
โอ้โห
นั่นแหละครับมาเป็นชุดครับโอ้ยขยันต่อยครับ
โอ้โห
ยังคืนไม่ได้ครับเซียวไกติ
แม่แต่ว่ายังไม่ออกอาการนะครับเสี่ยวไกติครับยังไม่มีโครงเคลงครับเดินตามเข้าไปชาร์จต่อ ต้องระวังครับระวังอย่าไปฟันศอกด้านหลังใจเย็นๆครับอาญาเสี่ยวไกติไม่หนีไปไหนครับอยู่ตรงนี้ครับ เข้ามาครับเตะซ้าย โอ้แน่นอนครับเราเห็นแล้วครับความหนักเป็นของอาญาครับ ความรวดเร็วนี่เป็นของเสี่ยวไกติ แหมเร่งเยอะนี่อย่าลืมนะครับมวยต่อยกัน3ยกนะครับอาญา ไม่โดนครับ เข้ามาคลุกวงในครับแหมต้องลดทอนความห้าวของอาญาไปก่อนครับ ถีบหน้าอีกอ่ะ โอ้โหวืดวานนี้จะหมดเอานะครับ
คือวืดเยอะทั้งคู่อะฮะ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับ แก้เกมกันด่วน
โอ้โหระทึกใจจริงๆครับคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชโยครับ อายาอาปากรีนี่ก็โอ้โหเวลาต่อยแต่ละทีนี่ก็ทิ้งทั้งตัวทิ้งทั้งไหล่นะครับส่วนเสี่ยวไกตีนี่ก็ลูกฉาบฉวยครับถือว่าทำได้ดีครับทำได้แม่นยำนี่ดูภาพช้าครับ นี่ครับ 1-2 นี่ แหมต้องถอยเลยนะครับเสี่ยวไกตี นี่เจอเข่าเข้าไป1ชุดเจอศอกเข้าไปอีก แต่ว่าได้คืนเหมือนกันนะครับเสี่ยวไกตีครับ เนี่ยจังหวะโอ้โหแลกกันไปแลกกันมานี่เสียวไส้จริงๆครับ ประเภทอ่อนนอกแข็งในเลยครับเสี่ยวไกตีอาบูไลเกจากจีน ลุยกันต่อครับยกที่2ครับ รอบชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชโยครับ104 165 ปอนด์ครับ
ดูเหมือนว่าไม่ถอยแล้วนะครับยกนี้ของ อายาแอกบารี่ครับ นี่ครับ แม่นกว่าครับชุดนี้ อาจจะดูช้ากว่าหน่อยครับแต่ว่าความแม่นไม่ได้เป็นรองนะครับ เซียวไกติขยับเดินครับ step footwork เข้าออกรวดเร็วครับแต่ว่ายังขาดความแม่นยำ อักบารี่หวดแข้งโอ้โหเต็มแข้งครับ โอ้ขยับมาโดนแข้งครับเซียวไกติ
นี่ครับดักมาซ้ายก็ดักได้ดีนะครับเสี่ยวไกตีครับแต่ว่าน้ำหนักหมัดนี่อาจจะยังหยุดอายาอักบารี่ไม่ได้ครับ จะเตะนี่โดนเททิ้งลงไป
นะก็ต้อง ขยันมากขึ้นครับเน้นให้มากขึ้นครับ พยายามฟันศอกครับ ขยับครับเซียวไกติขยับโอ้เตะพับในครับ ดูอาวุธจะดูมีน้ำหนักมากกว่านะครับ อักบารี วงในมีไหมไม่มีครับแยกดีกว่าครับ
ต้องขยันออกอาวุธหน่อยนะครับเสี่ยวไกตีครับยกนี้เหมือนว่าจะตื้อๆไปหน่อยครับโอ้โหโดนขวาของอักบารี่อีกแล้ว โอ้หวดพับในอีกแล้ว โอ้ขยันออกอาวุธจริงๆครับ จะหมัดจะแข้งจะศอกก็ออกตลอดครับนี่มีทัด ศอกอีกแล้วครับ โดนหมัดครับ
นะยังเป็นเกมที่ชิงจังหวะกันอยู่ครับ นั่นแหละครับ วัดความแม่นยำกันด้วยครับ จังหวะใครดีกว่า
โอ้แตกแล้วครับเสี่ยวไกตีตอนนี้เลือดอาบแล้วครับบริเวณ คิ้วขวาครับ โอ้โดนพิษศอกครับน่าจะ กระตุ้นความบ้าเลือดของเสี่ยวทางด้านของอายาอักบารี่อีกครั้งเลยครับ
เอาละครับโอ้ยแม่นจริงครับอันละครับบวกกันแล้วครับบวกกันแล้วครับมีศอกด้วยโอ้นี่ฮะสิ่งที่
โอ้ย
<laughs> มีความแตกต่างก็คืออาร์บอรี่มีศอกด้วยครับ
โอ้ต่อยเมื่อสักครู่นี้เลือดกระเด็นเลยนะครับ เลือดเข้าตาแน่นอนครับเสี่ยวไกตีตอนนี้มีปัญหาแล้วครับเจอหมัดของอักบารี่อีกแล้ว
โอ้โหแม่นจริงๆครับยกนี้อาร์บอรี่หนักด้วยแม่นด้วยครับ นั่นฮะหลากหลายด้วยครับมีศอกมีหมัด ขยันอีกต่างหากครับหมดเข้าไป โอ้ตั้งรับยังไงก่อนครับยกนี้นั่นแหละฮะกรรมการต้องเบรกก่อนเบรกก่อน พาไปให้ แพทย์สนามดูแผลซะหน่อยครับ
ว่ายังไงครับจะส่ายหน้าอ้าวโหพยักหน้าครับบอกไปต่อไปต่อครับเข็มก็ได้เพียบครับวันนี้ที่ห้องปฐมพยาบาลครับ ถีบหน้าครับอักบารี เข้าไปต่อยขวาโอ้โดนเต็มๆครับโอ้แน่นอนครับเสี่ยวไกติตอนนี้ก็พะวงเลยครับบาดแผลครับ เลือดมันเข้าตาซะด้วย ละหมัดของอาบารีนี่ก็มาจากทิศทางไหนนี่ก็เดาทางลำบากครับ เน้นหมัดขวาโอ้โหโดนซ้ายนะครับโดนเตะขึ้นมาถีบหน้า โอ้ชุดนี้ครับชุดนี้ลำบากครับต้องประคองตัวให้ได้ครับเสี่ยวไกติ
โอ้โหแกขยันเหลือเกินครับ อักบารี่ ขยันแล้วก็ดูเหมือนจะเข้าเป้ามากกว่าครับอาวุธ นั่นแหละครับหมดยกที่2ครับ
ถึงเลือดถึงเนื้อจริงๆครับคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชโยวันนี้ นี่ครับแตกเละเลยนะครับเสี่ยวไกติครับคิ้วขวา พี่เลี้ยงต้องเอาวัสลีนโปะหนาๆเลยครับไปดูภาพช้าครับ แตกช็อตไหนโอ้โหพอถามมานี่มาเลยครับศอกงัดลูกนี้เองครับงัดเปรี้ยงเข้าไปครับ โดนเต็มๆเลยครับปาดเลือดเลยครับเสี่ยวไกติแล้วหลังจากนั้นครับก็มาทุกทิศทุกทางทุกอาวุธเลยครับ บาทาลูกพักบาทาลูกปากมาหมดแล้วครับ
โอ้ต้องเอาวัสลินโปะ ที่แผลครับ คือเลือดมัน เข้าตานะครับ ดูว่ายกสุดท้ายจะแก้เกมยังไงครับเซียวไกติ โอ้ดูครับในขณะที่อักบารี่ไม่ต้องอะไรมีอะไรซับซ้อนครับ ขยันต่อยเหมือนเดิมครับ ขยันต่อยขยันออก แล้วก็เข้าเป้าด้วยครับ
และวงในที่สำคัญนะครับต้องระวังเลยนะครับศอกของอายาอาปารีนี่ยังมีพิษสงอยู่ครับ มาอีกแล้วถามถึงก็มาเลยครับถีบยันไว้ครับ โอ้เสี่ยวไกติต้องงัดกลเม็ดเด็ดกลเม็ดเด็ดพลายอะไรขึ้นมาสักอย่างเลยครับ
ดูเหมือนว่าจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับเซียวไกติ ไม่ คล่องเหมือนยกแรกครับ ดูครับดูช้าลงไปครับสเต็ปขาก็ไม่พลิ้วเหมือนเดิมละ โอ้โหในขณะที่อักบารียังคึกคักอยู่ครับ ยังคึกคักอยู่ครับอาการมวย
คือต่อยผิดต่อยถูกนี่แกเดินตลอดแล้วนะครับ โอ้จะต่อยนี่โดนถีบกระเด็นเลยครับ เนี่ยความมั่นใจตอนนี้ไปอยู่ที่อาญาอักบารีแล้วนะครับ เสี่ยวกติกระโดดต่อยครับซูเปอร์แมนพันไม่โดน โอ้ล็อกแบบนี้เหมือนว่าน่าจะ แหมซื้อเวลาแล้วนะครับอาญาครับพอเข้าใกล้ ฮุกซ้ายได้ ยับซ้ายเตะขวา โอ้ต้องลุ้นเลยครับต้องหวังหมัดซ้ายเลยครับเสี่ยวไกติครับยังพอมีเวลาครับ อีกครึ่งยก แหมไม่แน่นะครับโบบานี่รับโชคเลยครับ โอ้โหแต่ว่าเจอ 1-2 ของอักบารีโต้มา
โอ้ดีฮะเรื่องของพละกำลังก็ สำคัญครับ โอ้ย ถีบแม่นจริงๆครับ <laughs> โอ้โห ไม่ใช่แค่ครั้งแรกครับทำแบบนี้บ่อยมากนะ
เนี่ยอาวุธแกทุกที่กวนใจจริงๆครับ
แล้วครับนาทีสุดท้ายแล้วครับ เซลกาตีต้องเร่งครับต้องฮึดหน่อยแล้วครับ เหลือเท่าไหร่งัดออกมาครับเตะซ้ายครับอ่ะแม่จะทำอะไรอักบารี่ <laughs> โอ้จะเล่นท่ายากครับ
โอ้โหพลาดก้านคอครับแข้งขวาต่อยขวาเนี่ยโอ้แท็กเลยครับ เข้าไปใกล้ๆก็รวบไว้เลยครับ โอ้หน้าตาตอนนี้นี่บวมปูดไปหมดเลยครับ เสือแกตี ป้ายหน้าป้ายหน้าต้องระวังศอกด้วยนะครับ
ช่วงปลายยกแล้วครับ ดูว่าจะมีฮึดขนาดไหนครับเวลาที่เหลือ ยังโดนหมัดอยู่ครับ ยังต่อยแม่นอยู่ครับถึงตอนนี้ อักบารี่ทีบครับ เอาละครับแข้งซ้ายนี่ได้แต่ก็โอ้โหโดนเกี่ยวล้มลงไปอีกครับโอ้ลุกช้าไปเลยครับตอนนี้
แทบจะไม่อยากลุกเลยนะครับเซกติอบูเลเก ถีบยันไว้อีกครับ หมดยกสุดท้าย โอ้ก็เหนื่อยทั้งคู่เลยครับ แต่ว่าบาดแผลบริเวณ ดวงตาของเซลแกตีนี่บวมตุยเลยครับทั้งหัวคิ้วทั้งใต้ตาไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ อย่าใกล้ๆนี่แกฟันได้ตลอดนะครับศอกของ อายาฮาบารีครับ เข้ามาถีบ ถีบบริเวณซอกคอ กระเด็นเลยนะครับกระโดดซุปเปอร์แมนพันคล่อมครับ เนี่ยโอ้โหหลังๆนี่จังหวะอาวุธของเสี่ยวแกตีเนี่ยมันผิดมันเพี้ยนไปหมดเลยครับ อย่างว่านะครับตานี่มองเห็นข้างเดียวนี่เจอถีบไปเต็มๆหน้าเลยครับ เตะนี่แทบจะถึงก้านคอ และนี่ครับแต่ซูเปอร์แมนพันอีกทีหนึ่ง ลูกนี้ นี่ครับหมัดแย็บซ้ายมั่นจริงๆครับ ใครจะครองแชมป์ศึกมารอบเงินชโยครับไปพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
และจบลงเรียบร้อยครับผมคู่ชิงของเราวันนี้ครับเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะและเป็นแชมป์ของศึกมวยรอบเงินชัยโย Ladies and gentlemen, in our final this evening, we have our winner and champion here from the Red corner, Arya Akbari from Iran. Congratulations. ขอบคุณนักชกจากประเทศจีนด้วยนะครับผมแต่วันนี้ครับนักชกอิหร่านผลงานยอดเยี่ยมมากครับจัดเต็มครับและคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยโอ้โหฟิตปังเลยครับผมแล้วก็ต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณณัฐวุฒิไวยรุ่งโรจน์ครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกำกับและควบคุมครับบริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัดในกลุ่ม SCBX ครับ คาดเข็มขัดให้แชมเปี้ยนของเราจากประเทศอิหร่านครับคนนี้ And the winner's belt here for our champion, Arya Akbari from Iran. สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับคุณณัฐวุฒิครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตเชิญให้มอบเงินรางวัลครับ โอเค ได้ มอบก็ได้ครับก็อยากใส่ไปเลยเยี่ยม จัดไปครับและรับเงินรางวัลครับจากทางเงินชัยโย ทั้งหมด 60,000 บาท for our winner ยินดีด้วยครับ ต่อไปครับขอเชิญรองแชมป์ครับของศึกนี้ครับนักชกจากประเทศจีนเมื่อสักครู่นี้ครับ รับเงินรางวัลจากทางเงินชัยโยครับรับไป 30,000 บาท ขอบคุณมากครับผมต่อไปครับอันดับ 3 ครับของทัวร์นาเมนต์เราวันนี้ครับนักชก อันดับ 3 ครับรับเงินรางวัลทั้งหมด 20,000 บาทครับกับอันเจโล และอันดับ 4 ครับของทัวร์นาเมนต์ครับรับไปนะครับคุณ ศักดิ์ศิลาครับพราน 26 ครับ รับไป 5,000 บาทครับจากเงินชัยโยแสดงความยินดีด้วย และจะบอกว่าอันดับ 2 3 และ 4 ครับมีรางวัลพิเศษนะครับผมจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับผมเรียกว่าหัวใจชัยโยครับ ขอเชิญทั้ง 3 ท่านนะครับ 2 3 และ 4 เข้ามารับรางวัล ตรงนี้ไปครับหัวใจชัยโยครับ ขอบคุณมากครับผมต่อไปครับมาถึงรางวัลพิเศษกันบ้างครับกับรางวัล Final Night ครับขอบคุณคุณณัฐวุฒิเป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับการมอบรางวัล และคาดเข็มขัดในช่วงนี้ครับต่อไปจะเป็นเงินรางวัลพิเศษนะครับสำหรับ Fight of the Night หรือว่าคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์ครับได้แก่คู่4ครับองบากและออตมานคู่4วันนี้เดือดจริงๆต่อไป Fighter of the Night ครับนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับได้แก่คุณมุซี่งาวี จากคู่6นะครับโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไปครับรางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซินการน็อกคู่ต่อสู้ด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับซึ่งวันนี้ไม่มีการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับก็รอต่อไปครับสำหรับสัปดาห์หน้าครับจากรางวัลพิเศษแอนเตอร์ซินครับ จัดเต็มกันอีกแล้วครับเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เรียกว่ามวยมันตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายครับมีนับมีแตกมีน็อกกันครบเครื่องจริงๆครับขอบคุณท่านที่ชมกับเราในวันนี้ครับอย่าลืมติดตามสัปดาห์หน้าครับกับความมันของเราที่ LWC Super Champ ครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับเริ่มจาก Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า 87 สาขาทั่วประเทศไทยครับตอนนี้เข้าไปช็อปออนไลน์ได้ครับ www.globalhouse.co.th ได้หรือว่าทางแอปพลิเคชัน Click and Collect ก็ได้เช่นกันครับขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม SCBX ครับขอบคุณบริษัทเมตาพาร์คจำกัดนะครับเมตาพาร์ค Sports and Entertainment ครับบริษัทเทรนนิ่งและอุปกรณ์มวยไทย Fairtex ครับเลือกชมสินค้าได้ที่ www.fairtex.com ได้รวมถึงขอบคุณครับสำหรับการส่งเสริมกีฬาแม่ไม้มวยไทยครับโปรโมเตอร์ลุมพินีรายการ LWC Super Champ พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์นะครับผมและวันนี้ผมแมทธิวดีลาไปก่อนครับแล้วพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ